ถ้าพูดถึงเทพแห่งสงครามในโลกใบนี้ มีเทพหลายองค์ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักทำลายหรือชอบสงครามมากกว่าสิ่งใด และมีเทพอีกองค์หนึ่งในญี่ปุ่น ที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งความกระหายสงครามไม่แพ้เทพองค์ไหนเลย และเทพองค์นั้นก็มีชื่อว่าอาชูรา สวัสดีครับ พบกับพวกเรากระซวกสตอรี่ วันนี้เราจะมาเล่า story เรื่องอาชูรา เทพหรืออสูรในตำนานความเชื่อญี่ปุ่น อาชูรา เดิมคือเทพเจ้าสูงสุดแห่งลัทธิโซโรอัสเตอร์ เป็นศาสนาและปรัชญาศาสนาอิหร่าน ที่เชื่อเรื่องเทวนิยมโบราณอย่างหนึ่ง เคยเป็นศาสนาแห่งรัฐจักรวรรดิอะเคเมนิสพาเทีย และแซสซานิส แล้วต่อมาศาสนาโซโรอัสเตอร์ ก็ได้เข้ามามีอิทธิพลในเอเชีย จนส่งผลให้ไปอยู่ในความเชื่อเรื่องเทพของหลาย ๆ ประเทศ เช่นอินเดีย จีน รวมไปถึงคนญี่ปุ่น และคติในการนับถือเทพอาชูราส่วนใหญ่ จะนับถือเทพองค์นี้ในฐานะเทพแห่งแสงสว่างและไฟ เนื่องจากเทพอาชูรา มีความเชื่อว่าเป็นเทพแห่งไฟ แม้ปัจจุบันชาวอิหร่านจะนับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่แล้ว แต่ก็ยังมีพิธีบูชาไฟที่เกี่ยวข้องกับเทพอาชูราก็คือ ศาสนาบูชาไฟ เป็นศาสนาที่มีอิทธิพลต่อชาวอิหร่านตลอด 3,000 ปีที่ผ่านมา แม้ว่าชาวอิหร่านเกือบทั้งหมดจะเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามมากกว่า 1,300 ปี แต่ร่องรอยของศาสนาโซโรอัสเตอร์ ก็ยังคงฝังลึกอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอิหร่าน เช่นประเพณีการเฉลิมฉลองในวันโนรูส ที่มีการกระโดดข้ามกองไฟ และการจัดโต๊ะเหมือนโต๊ะหมู่บูชาที่มีไฟและน้ำเป็นองค์ประกอบ โซโรอัสเตอร์ ผู้ก่อตั้งลัทธิบูชาไฟศาสนานี้ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ลัทธิมัสดา ซึ่งมีความหมายว่าลัทธิบูชาพระเจ้าอาฮูรามัสดา อันเป็นพระเจ้าผู้เป็นจอมอสูร โซโรอัสเตอร์ได้ประกาศว่า พระเจ้าอาฮูรามัสดา เป็นพระเจ้าแห่งความดีงามและแสงสว่าง ให้ผู้ที่นับถือใช้ไฟเป็นเครื่องมือแห่งการบูชา จึงเรียกว่าศาสนาบูชาไฟ นอกจากนี้ยังถือว่าน้ำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรค่าแก่การสักการะเช่นเดียวกัน อสูรสำหรับคติอินเดียคือ ฝ่ายอธรรม แต่ศาสนาโซโรอัสเตอร์ เรียกเทพว่าอสุรา เรียกมารว่าเทวะ ตรงข้ามกับศาสนาอื่นๆ มารกลายเป็นเทพ เทพกลายเป็นมาร เพราะศาสนาโซโรอัสเตอร์เชื่อว่ามีเทพเจ้าสองฝ่ายคือ เทพเจ้าแห่งความดีแสงสว่าง มีเทพสูงสุดคืออาฮุลาอัสดา ส่วนฝ่ายเทวะเป็นเทพแห่งความชั่ว มีอาฮาริมันเป็นเทพเจ้าสูงสุด พอมาถึงจุดนี้อาจจะเริ่มสับสนแล้วว่าสรุปอาชูราเป็นเทพหรืออสูรกันแน่ เพราะนอกจากจะมีการเรียกสลับกันของศาสนาโซโรอัสเตอร์แล้ว ยังใช้คำว่าอสูรหรืออสุรา ที่มีความหมายว่าปีศาจอีก แต่ถ้าให้พูดกันตามจริง อาชูราก็คือเทพนั่นเอง เพราะเมื่อศาสนาพุทธแพร่เข้าไปในเปอร์เซีย ในฐานะเทพผู้สร้างเทพแห่งแสงสว่าง ก็ถูกดึงเข้ามาในศาสนาพุทธ ในช่วงเวลาที่ลัทธิตันตระกำลังเจริญรุ่งเรือง และพุทธตันตระคืออีกหนึ่งนิกาย ถือเป็นต้นรากของศาสนาพุทธแบบทิเบต เต็มไปด้วยเวทมนต์คาถาพิธีกรรม เมื่อเกิดลัทธิมหายานขึ้น เพื่อแข่งขันกับศาสนาพราหมณ์ที่กลับเจริญขึ้นในสมัยหลังพุทธศตวรรษที่ 15 พุทธมหายานก็ดึงเทพองค์นี้มาเป็นส่วนหนึ่งของเทพในพุทธมหายาน เรียกนามใหม่ว่าอสุระและอุปโลกให้เป็นเทพผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา แต่อย่างไรก็ตามอาชูราเป็นการออกเสียงเพี้ยน เนื่องมาจากหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่น ชื่อจริงๆคืออหูระ มาจากอหูระมัสตะในข้างต้นที่กล่าวมา หรือบางทีก็เรียกว่าออลมัน แต่คำนี้ในภาษาสันสกฤตก็คือคำเดียวกับคำว่าอสุรา ต่อมาเมื่ออสุระได้เป็นเทพในศาสนาพุทธมหายานแล้ว ก็ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าแห่งแสงสว่าง และเริ่มเผยแพร่เข้าไปสู่ญี่ปุ่นในที่สุด ส่วนการมีปางพันเศียรพันกรของพระโพธิสัตว์กวนอิมนั้น ไม่เกี่ยวกับเทพอชูรานัก เพราะเทพอชูราโดยทั่วไปมีเพียง6กรเท่านั้น และไม่แน่ชัดว่าเทพอชูราเป็นเพศใด ขึ้นอยู่กับปรางณขณะนั้น บ้างก็ว่าเป็นหญิง เป็นมเหสีแห่งเทพโคบังเทน มีอุปนิสัยเหี้ยมโหด ภักษาหารเป็นเลือดและเนื้อ แลบลิ้นปลิ้นตา มีหน้าที่กำจัดเหล่าหมู่มารด้วยฤทธานุภาพอันมหาศาล มีพันกรมีอาวุธสารพัด เช่นพระขัน กรงจักร และอื่นๆ คาดว่ามีอิทธิพลมาจากเจ้าแม่กาลีในศาสนาพราหมณ์ เป็นเทพเจ้าแห่งการรบราฆ่าฟัน ส่วนที่ว่าเป็นเพศชายก็จะเป็นบุตรแห่งเซนซัน ลูกชายคนแรกของดวงอาทิตย์ มีความโหดเหมือนๆกับที่บอกไปข้างต้น และที่สำคัญก็คือ มีหน้าที่กำจัดหมู่มารเหมือนอชูรา ด้วยที่เราเล่ามาทำให้ความเชื่อของเทพอสุระที่เป็นเทพแห่งแสงสว่าง เกิดการเข้าใจว่าเทพองค์กระหายความรุนแรงคล้ายกับเทพองค์อื่นๆ ที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน ด้วยความเชื่อที่ผสมปนเปกันจากหลายแหล่ง จึงทำให้ประวัติที่มาชัดๆของเทพอชูราไม่ชัดเจน แต่เรารู้ได้แน่ชัดว่าเกิดขึ้นอยู่กับหลายศาสนาจักรมาแล้ว จนสุดท้ายต้องบอกได้ว่าความเชื่อในญี่ปุ่นกับเทพอชูราค่อนข้างจะชัดเจนเป็นรูปธรรมมากที่สุด เพราะสุดท้ายคนญี่ปุ่นเชื่อว่าเทพอชูราเป็นหนึ่งในเทพนักรบปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว โดยพื้นฐานแล้วอชูรามีลักษณะภายนอกที่คล้ายกับมนุษย์ทั้งขนาดและรูปร่าง แต่จะมีศีรษะและแขน รวมไปถึงพละกำลังในการทำลายล้าง ที่เรียกได้ว่าน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก และอชูราก็เป็นหนึ่งในเทพนักรบที่มีชีวิตอยู่เพื่อการต่อสู้อชูรานั้นหลงไหลในสงครามและการทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความต้องการอันแรงกล้า อยากที่จะก้าวเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ความกระหายอยากในความรุนแรงนี้ทำให้อชูราไม่เคารพต่อผู้ที่อ่อนแอกว่าตน และยังชอบที่จะใช้ความรุนแรงในการแก้ไขทุกปัญหา สาเหตุที่ทำให้เหล่าอชูรามีพฤติกรรมเช่นนั้น เป็นเพราะถูกครอบงำด้วยความโกรธ ความภูมิใจอย่างรุนแรงและความโลภทำให้อาชูราแม้จะดูมีความสุขกับการได้ทำลายล้าง จนต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลา และไม่เคยได้อยู่อย่างสงบสุข อชูราเป็นที่เคารพในฐานะผู้ล้างโลกชำระล้างสิ่งชั่วร้าย โดยคนญี่ปุ่นจะบูชาเทพอชูราด้วยการสร้างรูปเคารพและบวงสรวงด้วยอาหารสดต่างๆ เช่น เนื้อสด เลือดสด และยังมีพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่จะนำรูปปั้นเทพอชูราแห่แหนไปทั่วเมือง ตามความเชื่อของศาสนาพุทธของประเทศญี่ปุ่น เมื่อมนุษย์ได้ตายจากไป ในที่สุดก็จะได้ไปเกิดใหม่ณ1ใน6ของอาณาจักรได้แก่ ดินแดนแห่งสวรรค์ ดินแดนแห่งมนุษย์ ดินแดนแห่งอาชูรา ดินแดนแห่งสัตว์ ดินแดนแห่งผีผู้หิวโหย ดินแดนแห่งนรก ในอาณาจักรเหล่านี้เชื่อกันว่ามีเพียงสองแห่งที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นการเกิดใหม่อย่างมีความสุข คือดินแดนแห่งสวรรค์และดินแดนแห่งมนุษย์ ส่วนดินแดนที่เลวร้ายที่สุดสำหรับการเกิดใหม่อย่างไร้ความสุขก็คือ ดินแดนแห่งอาชูรา บางความเชื่อของศาสนาพุทธ เชื่อกันว่าดินแดนแห่งอาชูราจัดเป็นสวรรค์ระดับต่ำที่สุด ส่วนใหญ่แล้ว วิญญาณจากดินแดนอาชูราจะได้ไปเกิดใหม่ในดินแดนแห่งมนุษย์ที่ดีจนถึงระดับหนึ่ง จนกระทั่งถูกความชั่วร้ายบางอย่างตามมาขัดขวางทำให้ไม่สามารถกลับไปเกิดใหม่ในดินแดนแห่งสวรรค์ที่มีความสุขมากที่สุดได้สำเร็จ ก็อย่างที่เราอธิบายมาว่าจริง ๆ แล้ว ความเชื่อเรื่องเทพแห่งการทำลายล้าง และเทพสูงสุดแห่งดินแดนอาชูราถูกเพิ่มเติมหลังจากการนับถือบูชาในญี่ปุ่นแล้ว นี่จึงทำให้ความเชื่อเหล่านี้แทรกซึมเข้าไปทั้งในอนิเมะญี่ปุ่นหรือเกม และหนังต่างๆ ที่มีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเทพต่างๆ ในญี่ปุ่นด้วย และนี่แหละครับ คือเรื่องราวของอาชูรา เทพนักรบแห่งตำนานญี่ปุ่น เพื่อนๆ มีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากระซวกสตอรี่ และถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ